พอเลยนี่เลยฮะเลย สมมุติกว่าพอแล้วกว่าซิว่าก่อนนอกเด้ แต่นี่ยายเฮ็ดที่เราได้จอกันหรอลี
แม่
นี่ไงนี่แค่ จะแค่สีกว่าท่าหรอลี
สิกว่าดอลีดอ
อืมแต่ไม่ได้ลิซอสีปูบ่าแต่รู้ไง
อะปัวกูญาตเมบะเลก็ตภาวะลิซอစီဘာဝလာလာလီနေစီကွာလီซอစီဘရဘလောထော မာရလေတာလစညာရသနာ ကူတဲ့
แต่รู้ไงเนี่ยบ้าขาเลยตาผู้พอมั้
อ๋อ
ตาผู้พอ
อานาตาပပေါ် ဒနစီ ကွာရ
แต่บ้านบ้านหน้าหูเลยตาผู้พออยู่
ရရနာဟုပါမ
ปลาลอลีว่าไม่ไม่เลิกปลาเลเลคิดดูว่าสันหน้าหูบ้าได้บ่
อืม ဘာ ဘာနေ
เนาะตาคนเนี่ยนี่แค่จ่าอีจอเดี๋ยวจอแกเซฟอย่างซื้อ
မေစေဝစေဝနော်
เต้เนาะ
နာကိနေပါကညောခိုင်အပိုပေါ်ရစေဝတနော်ဒီမေမေလပါလခီချိုဒီချုံလာလတာပိုပေါ်တာဖာခေါကြောက်တဲ့ကောဝရလအဝရสุภาษิตคำอ่าคำไทยเนาะ
คำไทย
เออเอาไว้ช่วงนั้นเลยแต่แต่เอ แต่เอคุยสัญญาไว้ละบาดบ้านเราแต่ใจไว้เจ้บ่าไปยอดแต่ใส่ไว้ซาไว้เป็นสี่ว่าอย่างนี้เมเมนอกก็เนี่ยเกลือว่าเราคุยสัญญากันแย่แน่อ่าอ่าลือลาใคร
แล้วก็ดึกเกลือมั้ อย่าได้มาได้ตามนอเลยเลย
เมเมนสีกว่าเส
ที่ว่าเสียเนาะ
เสก็ที่เด็
ตาเนี่ยนะไม่กว่าเลยไม่แต่ตอนละปลาล่อลีเนาะเลยเนี่ย
ไม่ว่า
อืมตาคนเราจะสีกว่าน่ะเนาะ
ปลาลอลีเนาะไม่ปลาลอลีป่ะเนาะ มาไม่ลอตี แกก็กูหมดกกันนี่เนาะกะ
โอเคยังสาจ่าเหรอ
เม่เม่เม่
ตันแหละตาปาเตียโพ
อะไรตาปาเทพเนี่ยดีมือ
ดีมือบ้ามดาละบ้ามดีมือ
ดีมือ เดอเดอปะปัวปัวไว้เรียบเลยเนี่ยเอาไว้ได้เลยอามือจัวบลเนี่ยซาเราตะเพลไว้ลอยกะกะจะลอยทุๆละอาซาโนตอละคีเอาตอละตาละคีเนี่ยก็ละโพอะไรตาปาเทพ
อ๋อ ตันแหละตาปาเตียโพ
แม่ ดีมือไว้นะ
อ๋อดีมือ
อืม
โอเคที่คาคา ที่พากอเล่ ทวีโมซูคีปู
อ๋อทุบาก็เล่ทุมสุขีปูเนี่ยเอาไว้ได้แกปะพอเมกเปิดที่อ่ะ
อ่ะป้าไม่ก็เปิด
ทุมสุเนี่ยแกก็เปิดได้ก็เปิดปะพอเมแล้วก็เจ้าก็อะคีปูซูเนี่ย อะแต่ดีเราเว้ยปูข้าว่าว่าโป๊กละเอาไว้บ้ามาเลยทุมวาก็ ใครเอาไว้เลิกเลยนะว่าปะปัวปัวไว้หมอว่าผักคอไว้ได้เลยทุบาก็เล่ทุมสุขีปูไม่อุ่นเหล่เราก็เปิดขี้แน่ อืม
ก็คืออะคอมีอันนี้เล
อะคอปญญานี่ล่ะ
เลพอเมแล้วเนาะ
แม่ตาปัวปัว
อ่าตาปูปัว
อืม
เสื้อคาคา
แม่
คอกแหละซุยเล เลซุยกเซอ
อ๋อทอกแลจุยเลว่าเลจุยแล้วก็เจอเนี่ย
อืมจ้าเนี่ย
เอาเว้เนี่ยตาปัวปัวเนี่ยบ้าขาเลปะแท้ได้เลคิเลญาเลปนาเลกลอนที่อ่ะเออเว้เนี่ย
ปัดเทท่า
แม่ปะแท้ได้
ปัดเทคอไว้ใจใจ
เออปะเตคอไว้จ้าเนี่ยเดอ เอาไว้ยูแท้เด้อโอ้เดอแท้ปลีเดอแท้โบเลจุยก็เจอจีด้านเนี่ยแท้กันหน้าเนี่ยเว้เอาไว้บักกูว่าไว้ฮอกคู่เนี่ยกว่าทอกผู้พลอยไว้ฮอกคู่เนี่ยเอาไว้เนี่ยอะคอมยงจ้านี่ แม่
อ๋อ
ကြောက်လို့ပါ
ကြာတော့
อืม
လူတီတီနော်
อืม
စောပါသချီဟီထုခတဘော
ကကြောပန်သချင်ဟိ တုကအိုဒဘော လမေ
သချီ ဟီထုခ တဘောလား
ဟမေကကြောပန်အိုသချင်ညာအဝဲနေညောနော်မေမေလပါလာသိညာဝဲချုံသိညာကလည်းတော့အဝဲနေပ ကောဝဲဘောတဲ့ကိခေမ
อืม ဘောတကီခေ
ဝါဝါဘောထောတဘလခနေကိခေအိုဝဲပူနေကိခေနေကြာကတနော်သချီလောပါစာပွားလပလမဲတပွေတော့သချီဝနေအဝဲဘောဝဲနာဝဲကြီးနော်
อืม
တပွေတော့တော့ပါ
ကျနေတော့
เออကပတ်သချီချူပခုမခိုင်ရပတ်တတော်လာပမာချာပဲမဲမဲလညာနေ ပါစာ
မီ အိုနေဘာလောတဲ့
မေအိုနဘာလာပါစာပွားဘောဝဲနေမဲတပွေသချီဝနေအော်ပါခေါမျိုး
อืม
ကြောပါသချီနေဟိတုခေါ်ဘောလောနေကိခေလောမေ
โอเคโอเค လေလေညတခါတော့နော်
မာခေါ်
ပွာစောပါကူနီလောလူ
ว่าจอปากูนี่หล่อลูกจอปากูนี่หล่อลูนะเวเนปะกอกรอบบ่อนหมอ
อืมกจอปากูนี่ลอลู กรอบเบบ่
เอาไว้ว่าว่าบ่อท่อเนี่ยว่าบ่อท่อรอตื่นเลยอาคาบ้ารอไว้หล่อลูกวิสาละข้อทีเนี่ยเอาไว้เนี่ยกรอบบ่อว่าก่อนไว้กรอบบ่อสิหรอจอปากูนี่หล่อลูกเออจ้านี่
อ๋อว่า เดี๋ยวขอจ้าเนี่ยป่ะดอกอาจจะตั้งหัวน้องว่าไว้ยังดิ
อาจารย์นี่ดอก
ตั้งหัววิจิเฮที่จะเอแค่ตีกว่านะแต่ข้าก็ดอเนาะ
เออสิกว่าดีๆเขารู้ป่ะ
ญาลี่ลอเตเลเลปู
อ่ามาตั้งกันเนี่ย
อะไรลอนนี่ยที่ အဘအဘက မ်ဒါဒီလေ
จะเล่นแต่เนี่ยนี่หลอดแต่เลยบู
ညလီတဲ့လေ
นอกก่อน ไม่ไม่เลยพูดว่าอะไรแต่สิ่งยาว่ากูมันก่อนสิ่งยาชั่วโมงตั้งล็อกลาหรอเนาะแกชั่วโมงตาเลยขี้กาเทียไปปอบบัวแต่แต่ไม่ว่าดอกพูดเอาไว้สิเอาไว้แกปัดตัวเชตัวเชตัวโบเชตัวหรอเชตัวโบเนี่ยเนี่ยลี่อ่ะเอาไว้ได้เชตัวเรื่องว่าปะบ้าตาดูหล่อเลยเลปูโตไว้ได้เลยมาก่อนเนี่ยลี่หล่อแต่เลยเลปู
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวตัดเพื่อนเนี่ยจะผ่าคอยตะกอนอ่ะผ่าไว้บ้าผ่าไว้กลาได้ไป ที่ก่อนนี้นี่เลย
ยา ke chobo le kla dai lo
อะครัวอะครัวบ้านเตนับไปเกเอาไว้ได้ปุ๊บปุ๊บไว้พลกินเนาะเอาไว้ไม่ตั้งรอเราว่าเอาไว้ปัดโตชัดโต
โอเคle le le ตอนค่ะเนาะ
เออ
ถอมกว่า ก่ออลิเนาะ
จะเลย
ถอมกว่าก่ออลิเนาะ
ถมว่าก็เล่นยอนเนี่ยยอกกะกีหรอเนาะ
อืม
เอาไว้ได้โมมอโมเนี่ยโมเนี่ยปะโดว่าต้องงวยงวยต่อถมว่าดืนเนี่ยกอดอะลิญอจะเนี่ยปะคอมโยปะโดโมเออจะเนี่ย
โอเคมัว อ๋อบาดงมูตา
เออปะโดโมหรอไม่ตากะหาชมมูกะเกิดတော့
อะไรชมเล็กละดาเด้อ
လော အလောနေရနော်
โอเคนี่ก็เลยยันกันเหรอ
เออ
แต่ซีเซอร์นี่อาจจะฆ่ากอดิอ่ะซีเซอร์นี่อาจจะฆ่ากอดิ
စီစနေလေတခါကောဒီယာ
กอดิ
အဝဲနေပကောဝရကွယ်ပနန
อ๋อกวยมันนั่นเนอะ
เออ ကွယ်နေတမဲလကွယ်စစ်ကွယ်ဝကွယ်ခါမဲဝကွယ်ပနနတပနနေပကတိကွယ်နေပမဲလပဒိုစီမစီယောဝနေပပတတိကွယ်ပါအစပလပလနေလောအချာစပစီမ
อ๋อ
เออဘအစီတမီမီမောပါလေဟိနေကန်နေခေါမျိုးစီစနေလေနေခါကောဒီတပဦးဝဲနေညเออကြနေ
อ๋อ
အဲမဲ
โอเคโอเคแล้วเสียเรื่องงานกันแล้วเนาะ
แม่
ปาโซปากูนิตวะ
กูนี่ตัวว่าจอปาเนี่ยกูนี่ตัวว่าเนี่ยไอ้จู
จะจอปากูนิตวะบะ ไม่อยู่พาโดไม่บ้านเนาะ
จูเม่จูเม่
มาจูไม่เขาอ่ะ
เออจูเม่หรอเขามีกูนี่ตัวว่าเนี่ยโอ้ตัวว่าแต่น่ะไม่ว่าว่านั่นพ่อนั่นย้อนอยู่
โอ้ยเบลรองแล้ว
ว่า ว่าเลิกแล้วนะปวดรักเสียเนี่ย จูเม่เว้ย
โอเคจูไม่แล้วเนาะ
เม่ก็ที่เด็
โอเค ตาอยู่เลมู ซออีเอ
ตาอยู่เลมูซออีเอเว้ยเนี่ยข้าเนี่ยประที่ละบ่
อยู่เลมูซออีเอ อาเจมส์
บาชาลูเปล่นโอ้เว้ยเนี่ยจอกวดเดมอปะคุลูเนี่ย
อืม
บะพลอละเว้ยจอกวดเดบะปะบลาลูตะเป้ เลยเขาบะจอตามโลโลปะคือเว้ยเนี่ยปะถือเว้ยซออีเอ อีเอบะก็ว่าตาอยู่เลมูซออีเอคอมมิวลาโอลตาจอบปอยินแท้
โอ้จอยบอกอุ้งไปแก
จอกวดเดบะคุลู บะคุลูมอ อืม
โอเค เลยเนี่ยค่ะดอก
อืม มาไม่ยอยอ ติดเชิญบ้าบาดูเขาจ่าหรอ
อะโคถอโมโล อากปาโอดออชู
อุ้ย
ถือท่อถือหลอ ท่อดออัสบวย
มาเราที่ไหนตั้งใจกันยาวบ้านเลยนะ
อาโอดาโคถอโมโลโคถอโมโลเนาะ
คุณถอมโล อืม
อากปาเด
อุดาชู
อาโอดาชู
อืม
เนาะเนถือท่อเนกบ้าถือท่อถือหลอ ถือท่อถือหลอเนี่ยกูโอดออัตบวยแค่ถือท่อถือหลอกันเลย
นะ ตั้งใจเรานี่ดูเลยเนาะ ไอ้ก่อนนี่ไม่ไหวแล้ว
แกเนี่ย เตะแบบนี้แกดันเลย
ตัดคันเลยดูนักก็กูมันก็ช่วงนั้นแหละแต่กล้าด่านะแกจะไม่ตัดกล้าด่าว่าเอาไว้ในตัดถูกแม่โบนหมอเนาะ
เอาที่ถึงแม่โบตาเรา
กที่ถูกแม่โบเนี่ยเอาไว้โคตรทนเนี่ยมาละโมโลยโอด่าชูแล้วก็ป่านะเนี่ยถูกแย่ถูกทอถูกหล่อได้แต่เบื่อท่อแล้วอากป่าเนี่ยยันเนี่ย
แต่เดี๋ยววิจะจัดอะไรที่มีสกเลว่ายังชมว่ากระดาษเราเลย
เอ อไม่ไหวไม่ไหว
แต่ โอ้เลยช่วย
ตั้งคันเลยจะตุ้ยเราเลย <laughs> อยู่จะตุ้ยเราเตะปียนะจ๊ะเรา
โอเค
เออ
แล้วคีกีเตอร์ค่ะ
อ่า
โอต้นคาลอยโทษเลจอดสิกู
พูดตัว <laughs> ตัวเลยจะเสกว่าเดี๋ยวตัวรถเตะอาเจจะละว่ามอเอาไว้น่ะก็ตาเกเลยไปปอผู้หล่อวีหล่อไปเนี่ยเนาะ
อาจารย์เลย
<laughs> เออตากันเลย
ตาเกเลยไปปะปูลอ
เออไม่ไม่แล้วบัดโดนตาข้อมูลเนี่ย ปมาอยากจะซื้อคุยเนี่ยทุตเลยจอดเสกโกตาโทกวยนายตาปัวปัวเนี่ยทุตเลยจอดเสกโกเนี่ยเวลาเลยปกยอกลาวเนี่ยโยยอย่างนี้มั้งอ่ะคอมมิวแต่ตากุยก็เลยมั้งเออจันนี่หรอ
อ๋อแต่ตากุยเลยไปปะปู
เออไปแต่อะไรวะแต่อะไรก็ปากแต่ว่าเราชุกก็เล่เปลี่ยนมือว่ะเยอะแน่เออจันนี่
โอเคโอเค
โอเค
ไปไปลอ
เม่เม่เม่
ตอนตอนนี้บ้านติยาดิโอ้เวลอ
เออเม่เม่ตับดูด้วยมาหรอ
เนาะแล้วคีมีโออาร์ดอแค่จาดดิ
เม่เม่คือเส้นยาไม่บ้านเนี่ยให้ใจเรา
เนาะ เออ แต่ยังว่าสิยาอาเลยกูเลยอยากเลยคือสิยาเราแค่จะอาเท่าน่ะ
แม่แม่
เลิกที
นักเกดหมายเลยปจิเชบ้ายังไม่บ้าบาดูเดี๋ยวไปเต้นอะไรบ้าบามันบ้าอยู่หรอเนาะ
เนาะเลิกทีดูบอด ไอ้ บ้านเรามีบ่บ้านเรามีบ่สีชมีบ้าแต่บ้า
เออ
แต่บ้านเรามีบ่นี่ไม่สีชเลยแพ้เลยมาบ้านนี่บ้าหรอ
ไม่ว่า เออเออ
อืม
เออตาบลูโดมาหรอมันจะเนี่ย
ตาเบลือเนาะอืม
อ่ะป
หนังบ้าแต่ยันเฟขาตันมียัง
ปปดูสัญญาเกโรมันก่อนรัฐมาดอปูดอเวติพานเนาะไม่เสดปพบลีเดปโซโลยละตาปูปัวจีเนาะดิสลากสัญญาเกกญอลุลาตาเชตาลาละคีเลบเลยนะว่าปูปัวละตากีกันนะคอมมิวนิเลยเนาะบัมนั่นแหละตาปูปัวไม่หลอมาปปลีกญอไม่หลอมาเนี่ยปปกญอเนี่ยก็หลอมาบ้าผุนเนี่ยปะแล้วปกบ้าถูกพลาทักเกี่ยวเฮ้ยกุยเนาะอ่าตาบลูโดมาเนี่ยล้อเนาะ
นี่ตาเบลือ บาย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 จ้า
ตาบลูพาโดเปรตาอยู่ย่ออ่ะ
<laughs>